สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบมาเจอกับกระผมอีกแล้วนะครับเท่านินจาพารวยนะครับหลังจากที่ห่างหายไป 2-3 วันนะครับช่วงนี้นะครับก็ งานยุ่งหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มุ่งหน้าเข้าสู่ระบบทำงานอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ <laughs> ครับงานมันก็เลยเยอะมันก็เลยยุ่งวุ่นวายหน่อยครับก็ยังหาโอกาสแวบมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับครับก็ขอฝากท่านสมาชิก FC นะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับเท่านินจาพารวยนะครับได้ช่องนี้ไว้พูดไว้คุยกันนะครับไว้แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับครับสำหรับเช้านี้ก็มาพบมาเจอกันนะครับ ก็จะมาสรุปนะครับทั้งชุดเด่นบนและชุดเด่นล่างให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันตามคำขอนะครับมี FC ขอมาเยอะบอกว่าจะรออาจารย์สรุปครับวันนี้มากันแล้วนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนจาก กฎของ YouTube ก่อนนะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลทุกๆ ครั้งด้วยนะครับ ครับทีนี้นะครับผมจะมาสรุปชุดเด่นบนก่อนนะครับประจำงวดวันที่1 พฤศจิกายน 2564 นะครับกระผมขอสรุป ชุดเด่นบนก่อนเลยนะครับชุดเด่นบนวันนี้นะครับกระผมก็ จะนำมาเสนอท่านนะครับ อยู่ประมาณ3ชุดนะครับในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ก็กระผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับทั้งชนเด่นหลักสิบแล้วก็ทั้งเลขเด่นนะครับ ก็มีกันหลายชุดนะครับในคลิปที่ผ่านๆมานะครับท่านสมาชิกใหม่ท่าน FC ที่เข้ามาใหม่ก็ลองเลื่อนหาดูได้เลยนะครับครับเข้ามาที่ช่องเท่านินจาพารวยนะครับแล้วก็เลื่อนหาดูนะครับกับในคลิปก่อนๆนะครับผมลงแล้วก็มีสูตรบอกไว้ครบเสร็จเลยนะครับทั้งชนเด่นหลักสิบหลักหน่วยนะครับแล้วก็ทั้งเลขเด่นนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสรุปการจับชุดเด่นให้นะครับครับถ้าเผื่อจะมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลกันบ้างนะครับ <laughs> นี่แหละครับความหวังของพวกเราชาว ลอตเตอรี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ครับวันนี้กระผมจะมาสรุปให้ท่านนะครับก็จะใช้ชุดนี้นะครับ ชุดชนเด่นหลักสิบนะครับอันนี้นะครับครับชุดนี้เป็นชุดชนเด่นปักหลักสิบนะครับ FC เก่ารู้ดีกันแล้วนะครับสำหรับท่าน FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ลองเข้ามาที่ช่องนินจาเท่านินจาพารวยแล้วก็เลื่อนหาดูนะครับผมลงให้ในคลิปก่อนนี่เองครับคลิปก่อนๆนะครับเลื่อนดูได้นะครับ มีบอกชัดเจนทั้งสูตรทั้งอะไรนะครับครับ นะครับชนหลัก10บนนะครับครับผมเริ่มตั้งแต่งวด272นะครับจะเข้ามาติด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 เลยนะครับชน3ตัวมั่ง2ตัวมั่งนะครับ3ตัวมั่ง2ตัวบ้างมาตลอดนะครับอันนี้ชนหลัก10บนนะครับ ก็เข้ามาอย่างนี้นะครับติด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 กันมาตลอดเลยนะครับทุกงวดกับท่านสมาชิกใหม่ FC ใหม่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 นะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับสูตร1และสูตร2นะครับชนปักหลัก10ได้ที่5กับ8นะครับ5กับ8นะครับ1พฤศจิกายนนะครับส่วนงวดก่อนนั้นชน6กับ7นะครับมา72นะครับ372งวดก่อนนั้นชน678ออก171นะครับครับมาทุกงวดนะครับมาทุกๆงวดครับชน2ตัวกับ3ตัวเท่านั้นนะครับส่วนงวดวันที่1พฤศจิกายนชน5กับ8นะครับวางตรงนี้ก่อนนะครับชน5กับ8ครับทีนี้ก็มาดูอีกครับ ก็5กับ8นะครับแล้วก็จะมาเป็นชุดนี้ครับชุดนี้ก็เป็นชุด เลขเด่นนะครับอันนี้เด่นมา10หน่วยนะครับเด่นมา10หน่วยผมเริ่มตั้งแต่งวด861นะครับก็เข้ามาทุกงวดนะครับติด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 กันมานะครับกับสังเกตดูดีๆนะครับครับ นะครับวิ่ง5กับ6นะครับวิ่ง1กับ2เข้ามาทุกๆงวดครับอันนี้วิ่ง2ตัวนะครับ2ตัวมาตัวงวดก่อนก็วิ่ง6กับ7ออก171นะครับงวดที่ผ่านมาก็วิ่ง6กับ7ออก372งวดต่อไปวิ่ง4กับ5นะครับงวดที่1พฤศจิกายน2564ชน4กับ5นะครับครับ ครับผมจะเอา2ชุดนี้ครับชน4กับ5นะครับ สำหรับ หลัก10บนชน5กับ8นะครับก็2ชุดนี้ก็ชนกันที่เลข5แล้วนะครับ2ชุดนี้จะชนกันที่เลข5อ้าว ผมจะทำให้แบบนี้ครับ ชนเลข5นะครับ ผมก็จะเอามาวางตรงนี้เลยครับอันนี้ชุดเด่นบนนะครับ ชนกันที่เลข5นะครับ สองสูตรนะครับเมื่อกี้ครับ2ชุดใหญ่นะครับ สองชุดใหญ่ชนกันที่เลข5นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันตรงนี้ครับ มาดูอีกสูตรนะครับสูตรนี้ก็เดินดี เดินทรหดที่สุดครับอันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีมาเลยแล้วครับตั้งแต่307นะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ครับเริ่มต้นมาตั้งแต่308 307แล้วครับจะเข้าดีมาติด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 เลยทีเดียวครับ นี่ครับ3ตัวมาตัวนะครับสูตรนี้นะครับเข้ามาตลอดครับติดมา10หน่วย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 เข้ามาตลอดเลยครับเข้ามาตลอดนะครับ3ตัวนี้จะมาตัวมาตัวมาตัวนะครับทุกทุกงวดนะครับแล้วงวด935เอา ย่นระยะเวลาให้สั้นๆลงมาเลยครับ935ก็ติด5นะครับ171ติด1นะครับ ออกงวดที่ผ่านมานะครับออก372ก็ อันนี้สะดุดนะครับไปหลักร้อยนะครับ ค ปีหนึ่งเขาจะไปหลักร้อยสักครั้งสองครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วเขาจะกลับมาคืนนะครับครับนี่ครับเข้ามาติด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 นะครับงวดที่แล้วนะครับเด่น3 4 5นะครับผมวางปั้วไปหลักร้อยครับออก372นะครับงวดที่แล้วผมเต็ง6373นะครับก็พลาดไปนะครับ เพราะว่าไปออกอยู่หลักร้อยครับงวดนี้นะครับ1พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับสูตรนี้ทำได้901นะครับ901นะครับครับ ท่านสมาชิกใหม่อยากรู้ทำว่าวิธีทำยังไงก็ เลื่อนดูนะครับเลื่อนเข้าไปดูในคลิปก่อนๆของกระผมเท่านินจาพารวยนะครับเข้ามาที่ช่องเท่านินจาพารวยก็เลื่อนหาดูนะครับผมอธิบายไว้ชัดเจนครับอันนี้ได้901นะครับครับ แล้วก็2ชุดที่ผ่านมาเมื่อกี้ชน5นะครับผมก็จับง่ายๆนี่แหละครับ ผมจับแบบงวดที่แล้วเลยนะครับแต่งวดที่แล้วผมเต็ง6373นะครับผมจัดหนัก6373ผมกล่าวว่า จะเป็นชุดเด่นแต่มันก็ไปหลักร้อยนะครับ3ไปหลักร้อยก็พลาดไปงวดนี้นะครับผมเอาอย่างนี้ครับ50 50นะครับ51 59นะครับ นี่นะครับอันนี้ชุดเด่นบนนะครับท้ายรางวัลที่1นะครับ ชุดเด่นบนท้ายรางวัลที่1งวดนี้นะครับผมมองไปที่เลข5นะครับแล้วก็ จัดเลข5ครับวางไว้ที่หลัก10นะครับ แล้วก็เอามาใส่กับชุดนี้901นี่ครับนะครับผมเอามาใส่กับชุดนี้นะครับ901นะครับก็ได้50 59 51นะครับครับนี่คือบทสรุป ชุดเด่นนะครับท้ายรางวัลที่1ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับท่านสมาชิกท่านใดนะครับสนอกสนใจหรือว่ายังไงนะครับก็แคปเอาไว้ดูแคปเอาไว้ชมกันนะครับครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับสำหรับท่าน FC ที่เข้ามาใหม่นะครับกระผมเท่านินจาพารวยนะครับฝากกดติดตามช่องของกระผมไว้ด้วยนะครับครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับงานมันเยอะแต่ว่าผมก็พยายามหาจังหวะเวลาว่างๆโฉบแวบมาลงให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะก่อนวันออกผมจะมาสรุปให้ท่านแบบนี้เป็นประจำนะครับก่อนวันเลขออกนะครับ <laughs> ก็ฝากท่านสมาชิกไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องจะผิดจะถูกยังไงนะครับก็ ทำไปตามสูตรนะครับอันนี้ผมไป ทำไปตามหลักการทางสถิติหรือว่าทำไปตามสูตรนั่นเองนะครับถ้าสูตรผิดหรือบทสรุปผิดกระผมก็ต้องขออภัยท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับครับอันนี้เป็นบทสรุปเลข ท้ายรางวัลที่1นะครับหรือว่าชุดเด่นบนนั่นเองนะครับงวดนี้ผมฟันไปที่เลข5นะครับแล้วก็จับ3คู่ครับ50 51 59นะครับหรือว่าท่านจะกลับไว้กันก็ดีนะครับ <laughs> ครับทีนี้ก็มาดูชุดล่างนะครับชุดล่างนะครับชุดบนผ่านไปนะครับทีนี้เรามาดูชุดล่าง ครับชุดล่างผมก็จะใช้ชุดนี้แหละครับชุดที่เดินดีที่สุดของกระผมนี่แหละครับ <coughs> ประทานอภัยนะครับท่านสมาชิกครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เดินดีที่สุดนะครับเป็นชุดขวัญใจ FC เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับท่าน FC ที่เข้ามาชมใหม่นะครับครับท่านอยากทราบว่าชุดนี้ทำยังไงวิธีทำยังไงก็นั่นแหละครับเข้ามาในช่องเท่านินจาพารวยแล้วก็เลื่อนแวบไปคลิปก่อนนะครับคลิปที่ผ่านมานี่เองครับท่านก็จะรู้วิธีทำหมดเลยนะครับครับอันนี้ผมเริ่มแต่ต้นปีเหมือนกันนะครับตั้งแต่97มาเลยนะครับก็เข้ามาติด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 ตลอดเลยนะครับแล้วจะมาหลุด1งวดสำหรับปีนี้นะครับปี64หลุดไป1งวดก็คืองวด17นั่นเองครับครับงวด17ผิดนะครับเพราะว่า2สูตรของเราชนเด่นออกมาก็คือ026แต่เลขออก17ก็ผิดครับเสร็จแล้วนะครับงวดถัดมานะครับเลขออก29ก็ติด2นะครับ ครับแล้วก็งวดถัดมา046ก็ออก70นะครับงวดถัดมาชน359ออก69งวดถัดมาชน359ออก23งวดถัดมา137ออก79งวดถัดมา159ออก90งวดถัดมาก็359ออก83งวดที่ผ่านมาก็คือ137ออก38นะครับงวดต่อไปประจำวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับกับทั้ง2สูตรสูตรที่1และสูตรที่2นะครับชนกันได้046นะครับชนกันได้046นะครับเป็นเลขเด่นล่างนะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวตัก1ครั้งนั่นเองนะครับหมุน1ครั้งนั่นเองครับอันนี้ก็ให้ท่านสมาชิกใหม่หรือว่า FC ใหม่แคปเอาไว้นะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับวิธีทำผมลงไว้ในคลิปก่อนเลื่อนหาดูได้นะครับครับชุดที่1สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับงวดนี้ชนเด่นล่าง046นะครับครับเดินดีผิดครั้งเดียวนะครับปี64ผิด17เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เข้ามาติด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 นะครับ <laughs> ครับทีนี้มาสรุปเลยครับสรุปกันเลยนะครับ ผมจะเอา046นี่แหละครับมาเป็นตัวยืนเลยนะครับงวดนี้นะครับถ้าเลขตามหลักการทางสถิติที่เราคิดคำนวณออกมานะครับตามสูตรที่ผมได้คำนวณออกมานะครับงวดนี้นะครับประจำวันที่1พฤศจิกายน2564 เลขชนเด่นล่าง046นะครับผมก็เอา046มาจับคู่ให้เลยนะครับเพื่อเป็นการรวบรัดนะครับประหยัดเวลาท่านสมาชิกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านสมาชิกครับ ถ้า0มานะครับ ถ้า0มานะครับ ผมลงไว้ให้ฟังแล้วนะ3050นะครับ และทีนี้ถ้า4มานะครับถ้าเลขเด่น4มานะครับก็จะเป็น3 4นะครับ5 4นะครับ แล้วก็จะมี94ตัวนะครับอันนี้นะครับอันนี้นะครับ ระวังนะครับตัวนี้อันตรายนะครับผมชอบก็ตัวนี้ <laughs> ระวังตัวอันตรายนะครับตัวนี้ครับผมชอบครับแล้วก็มาถ้า6มานะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันชน046นะครับชน046นะครับถ้า6มาก็จะเป็น ตามนี้ครับก็จะเป็น36นะครับ56นะครับ นี่ครับ ครับจะเยอะหน่อยนะครับจะเยอะหน่อยท่านสมาชิกทุกท่านครับผมฝากไว้ตรงนี้แหละครับผมสรุปให้แล้วตามคำขอของ FC นะครับอันนี้เป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่นท้าย2ตัวนะครับหรือว่าเด่นล่างนั่นเองนะครับครับก็มี30 50ถ้า0มานะครับถ้าเลขเด่น0มานะครับจะเป็นแบบ30 50นะครับ ครับตามนี้ครับถ้าเลขเด่น4มาก็จะเป็น34 54 94นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า6มานะครับก็จะมี36กับ56นะครับแต่ชุดที่เด่นที่สุดนะครับและชุดที่ผมชอบที่สุดผมขอฟันธงไปที่50นะครับ แล้วก็94นะครับนี่ผมฟันธงของผมแบบนี้นะครับผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับกระผมทำทุกสูตรด้วยใจนะครับกระผมแบ่งปันทุกสูตรด้วยใจและให้ฟรีๆนะครับช่องนี้ไม่มีโฆษณาครับเพราะว่าสมัคร Google AdSense ไม่ผ่านนั่นเอง <laughs> ครับเราทำไม่สวยครับเราทำไม่สวยนะครับ <laughs> ของเราไม่สวยงามก็เลยไม่มีโฆษณานะครับก็เลยไม่ผ่าน AdSense นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้พูดคุยแบ่งปันกันนะครับครับเอาไว้พูดคุยแบ่งปันสมาชิกนะครับเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะครับท่านใดสนอกสนใจแนวทางแบบนี้ของกระผมนะครับปักหลัก10ปักหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างนะครับชุดเด่น2ตัว1ตัวนะครับ3ตัว4ตัวนะครับมีครบหมดเลยนะครับโดยเฉพาะปัก10ปักหน่วยนะครับมีบนมีล่างครบหมดก็ฝากกด ติดตามเอาไว้นะครับสำหรับท่านสมาชิกใหม่นะครับเพราะว่าเวลาผมลงข้อมูลข่าวสารอะไรลงไปป้องนะครับท่านก็จะเห็นปุ้งขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากท่านสมาชิก FC เอาไว้นะครับครับอันนี้เป็นชุดเด่นล่างนะครับชุดเด่นล่างจะมี3050นะครับ34 54 94นะครับแล้วก็3656นะครับชุดที่ผมชอบที่สุดก็คือ50กับ94นะครับอันนี้ชุดบนนะครับชุดบนอันนี้ท้ายรางวัลที่1นะครับท้ายรางวัลที่1นี่ผมชอบหมดเลยครับ50 51 59นะครับถ้าจะให้ว่าพิเศษสุดคือตัวไหนก็ผมชอบตัวนี้แหละครับ นะครับจะเป็นไปได้แค่ไหนนะครับให้ท่านสมาชิกตัดสินใจเอาเองนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านนะครับ